วันนี้เราได้จ้างพิตตี้มานะคะ พิตตี้ มาตัด เปิดกระสอบสเวตเตอร์ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไหมพรมคริสต์มาสป้ายแดงสวยมากป้ายนี้ ใครรับนะคะรีวิวรีบเลยวันนี้รัวงานกันหนาวให้ป้ายแดงสวยมากสวยที่สุดในปัตตภีนี้ บอกเลยมาแต่รอบไม่เยอะนะคะ ลูกค้าต่างชาติชอบมากป้ายนี้ เฮ้ย อื้อหือ ไซส์อ้วนเหล่นป้าออกแนวเป็นมินิเดรสค่ะคริสต์มาสใส่แล้วอยากได้ลุงซันต้าเป็นสามี
ว่าไป เดี๋ยวเขาได้จริงๆหรอก
ซานต้า เห็นแล้วอยากเป็นเซตตี้
อันนี้มาเป็นตัวเลย
นี่ออกแนวเป็นเดรสอีกแล้ว
นี่ มาเป็นตัวตัวนี่เป็นมุกเขาเลยนะเนี่ย เป็นเม็ดเลย
เอ้ยพูดอะไรเม็ดเม็ดแถวนี้
มุกเม็ดเลยนะ
สวัสดี50กว่าท่านนะจ๊ะ วันนี้อุ๊ยโอ๊ยมีหูดเอ้ยไม่ใช่ มีหมวก <laughs> มีหูด อะไรเนี้ย ตลกอ่ะ
โอ้ย น่ารักจังเลยอ่ะดูดิมีตา มีหู
ใครรับรีวิวพิมพ์เลยนะคะ
มีผ้าพันคอ
4,500 ส่งฟรีค่ะเบอร์1นะจ๊ะคุณพี่จะฝ่าแฟดคุณขา
โอ้ยตัวนี้โคตรสวย
เฮ้ยอารมณ์เหมือนนางพญาปะ
เนี่ยดูดิ
ใหม่มาก โอ้โหอันนี้งานปักงานถักงานทอเปล่าวะเนี่ย โอ้โหคุณพี่ ดูความอลังของเขาค่ะเนี่ยให้เห็นใกล้ๆเลยนะ เอ้ยลายเดียวกันเลยอ่ะ ใหม่ไม่ใหม่ก็ดูเองอะไรยังอยู่นะคะ 4,500 รีวิวส่งฟรีค่ะ ใหม่มาก
ชอบอะเวลาที่มันเป็นแบบน้องหมาอย่างเงี้ยเนาะ
มีผ้าพันคอด้วย บอกเลยค่ะพี่ขายกระสอบป้ายนี้ไม่ต้องอายใครนะคะ งานลด
ตัวนี้เป็นงานทอ
คือทำราคาได้แพงมากนะ ถ้าเป็นงานถักทออะไรแบบนี้นะคะ กระสอบ 45 กิโล ประมาณ 100 ตัวบวกลบนะคะคุณพี่ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็ประมาณ 10%
ดูดิ ดูสีไว้ดิ แดงสดขนาดนี้
เฮ้ยไหมพรมเอาไงวะ
ได้แล้ว
ได้แล้วคือ
ไม่ได้ส่งยอดลงไป
อ๋อ เดี๋ยวส่งพรุ่งนี้ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยรีวิวใหม่
เออ โอ้ยน่ารักจังเลยดูดิ
คุณพี่มันเป็นเดรสแซนตี้นะคะตัวนี้
น่ารักมากเลยเนาะ
เจออีกแล้วงานถักงานทอ คือแพงนะพี่งานแบบนี้คือแพงนะคะ
นี่น้องกวางเรนเดียร์แล้วมีเสียงด้วย
เพลงไม่เข้ากับ นี่เลยวะ อันนี้ไปเลย
ร้านเปิด9 โมงจ้ะ นี่มีเสียงด้วยนะ
ร้านเปิด9 โมงถึง6 โมงจ้าออกจะมาเอาฮูดได้เลย เสียงเป็นไร
อุ้ยอมยิ้ม ลูกอม
โกดังผ้าสาย2นะคะพี่มีสาขาเดียวที่เดียวเท่านั้นครับ อ่านก่อน ผมทักแชทไปแล้วขายของเสร็จแล้วโอนไป
เออก็ว่าอยู่ว่ารถคุ้นๆ
ได้เลยจ้าใครวะ
มีอยู่คนเดียวรถค้นๆ
พีุ่ตาเหรอ
เออทำไมมาไม่บอกไม่กล่าวเออ
อ้าวทำไมมาเย็นจังเลยเนี่ยมาเซอร์ไพรส์เราหรือเปล่า
ไม่เคยผิดไม่เคยมาเวลานี้ผิดเวลานะ
ตัวปลอมหรือเปล่าวะ
เออ
เฮ้ยมาหน้าสดเลยอะ
สวัสดี
โอ๊ยพี่ไปธุระมา ไปไหนมา ไปหาพี่สาว มารีวิวแล้ว
หน้าสดที่ไหนเนี่ยเขาแต่งหน้ามาอ่อนๆ
อ้าวเหรอ
เขาแต่งหน้าอ่อนๆ
เดี๋ยวนี้เขากำลังฮิตญี่ปุ่นกัน อ๋อ
<laughs>
ขาวมาเลย ทาปากหน่อยก็ดี
โอ้ ย
กินหมดแล้ว
กินพี่ไม่พี่สมภพดูดมาแล้วในรถ อยากโดนดูด
พูดอะไรเนี่ยออกสื่อนี่ มึงดูหน้าพี่สมภพเอาไปปากพี่สมภพแดงเหรอไม่ใช่
สวัสดีค่ะ ไม่ดูดไปแล้วติดที่โน่นไงอันนี้ซิดเลย
ดูดิ โอ้ย
ตัวนี้น่ารักนะ
น่า
ค่ะรอแป๊บนึงนะ น่ารักมากดูดินี่นึกว่าเป็นต้นคริสต์มาสนะคะตัวนี้ คละใสจ้า
ธรรมดาเพราะว่าไปฟิตเนสเข้าฟิตเนสออกกำลังกาย
เฮ้ยจริงฟิตเนสในห้องกับสามี
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ คละไซ
เข้าฟิตเนสช่วงนี้
เป็นไร
ที่นี่หนักไหม
อะไรฝน
ฝนเหรอ เมื่อวานไม่โอ้ยฝนตกกลางคืนกลางวันไม่ตก
พี่
ของพี่มา
ทั้งวันเลยเหรอ
บ่ายสอง ทำไมเซ็กซี่ขนาดนี้เนี่ย ไอ้มุกนะทาลิปยังไม่ได้เลยผัวด้า
ทำไมไลฟ์ช้าจัง อีกนิดนึงจะไปถ้ามีเหล้าขาวนี่เหมาะ
จะเต่าแล้วเนี่ย
เราขาวนี่ก็คือเต้นเต่างอยได้เลยนะ ไม่ได้นะวันนี้เรารีวิวไหมพรมคริสต์มาสเราก็ต้องเปิดเพลงแบบว่าให้ได้บรรยากาศนะคุณพี่ ใครรับรีวิวนะคะ 4,500 บาทส่งฟรีไปเลย แต่ว่ากระสอบใหม่ค่าขนส่งจ่ายปลายทางนะจ๊ะเฮ้ยใส่มึงเลยอ่ะอ้วนใส่แบบ oversize อ่ะเห็นปะ ไม่เหมาะอ่ะมึงวางลงมา
ใส่อย่างนี้เหรอ
ไม่เมื่อกี้เสื้อสวยมากเลย <laughs> พอมึงเอาไปจับนี่แบบ
ไม่ใช่นะใช่ไหม
สวยกว่าเดิมอีกนะคะ
น้องแมว ไม่เหมาะกับ
ใกล้แล้วใกล้แล้วคือว่าใครใส่ก็สวยนะคะเพราะว่างานดีจ้า
ไม่เหมาะกับคนสวยอย่างเรา
คนสวยอย่างเราใส่อะไรก็สวยมุก
เพลงนี้ต้องเต้นยังไง
โอ้โหมึงดูพี่เอาบิ๊กโลโก้ไปไว้ริมสุด
อ่ะ
กูเหนื่อยจริงๆเลย
ดูตัวนี้ดิโอ้โหดูเพชรดูมุกของเขานะจ๊ะ มีเสียงด้วยนะ
ไหนๆก็มาแล้วไปช่วยมุกวาง
เอาอะไรวันนี้จะเอาอะไร
ไม่มีตังค์ใช้อ่ะ
โอ้ย
6,000เอาไป 2,000 กระสอบได้ไหมแก
ได้
จริงนี่เปิดแบงค์ให้ดูเลย
ไม่ต้องเปิดหรอก
เอายีนเหลือผ้า
เอายี
ยีนโกดังโน้น
คือลูกค้า ไม่เป็นไรพี่ช่วยมุกวางเลย
อะไรใช้ลูกค้า
เฮ้ยสวยนะเนี่ย
ไม่สบาย
วางเลยพี่
ตัวนี้น่ารักเฮ้ยตัวนั้น
กระสอบละ 4,500 บาท
ทั้งสี่
ใครเอาลูกรีวิวพิมพ์รับรีวิวมาส่งให้ฟรีโอ้โหดูดิตัวนี้สวยเป็นงานทอนะ มันเป็นทอถักทอทั้งตัว นี่อย่างนี้ก็น่ารักโอ้ยน่ารักทุกตัวเลยพี่ๆ มีเสียงอะเห็นไหม
กลับด้านกลับด้าน
กลับด้านอะเล่นมุกอีกแล้วอะ ลูกค้ามาก็แบบลูกค้าก็จะไปช่วยกันรีวิว
แบบกักด้วยนะ เป็นเสื้อกัก
4,500 เท่านั้นนะคะโอ้โหแบบ สวยมากแล้วสีดูดิพี่ๆดูสีสีนี้คือกล้องสดแล้วก็แสงธรรมชาติไม่ได้เอฟเฟกต์เลยเห็นปะ
ต้องเก็บขนเลยนะเนี่ย ไม่ต้องเก็บ
ไม่ต้องเก็บขนเลยลูกค้าบอกขนเขาเรียบเนียน
แว็กมา แว็กมาแล้ว
<laughs> นี่ดูดิ
ไม่ต้องเก็บแว็กมาแล้ว
มีเสียงดูดิมันน่ารักมากเลยอ่ะ
ตรงนี้ค่ะ
ดูด
แล้วเป็นไซส์คนไทยด้วยนะ
ิ ไซส์กำลังดีบางคนก็ใส่แบบ
ไม่ใหญ่มากไม่เล็กมาก
ใส่เที่ยวอ่ะ <laughs> ใส่ขึ้นดอย <laughs> ใส่ขึ้นดอย
ใส่ขึ้นดอยนี้ได้กินแครอทเลยนะเนี่ย
ไม่คือจริงๆ
อุ้ยตอนนี้
ใครไปเที่ยวหน้าหนาวอ่ะ ใส่ขึ้นแบบใส่ขึ้นดอยใส่ถ่ายรูปคือแบบเด่นมากเลยนะ
ตัวนี้น่ารักเนี่ย นะ
สวยงานน่ารักใส่แบบ ใส่แล้วดูแบบเฮ้ยซื้อมาจากที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยทำไมดูดีจังทำไมสวยจังนะ
นี่
ยืมหน่อย ดูดิ มันออกมาเป็นตัวเป็นแปดมิติอย่างนี้เลยนะ
ตัวเลยนะ
งานเขาไม่ได้แบบ ไก่กาละเล่นะงานเขาอลังมากเลยนะ
ตัวนี้วิบวับงานดีนะ
ดูดิ มันออกมาเป็นตัวอย่างนี้เลยอย่าน่ารักมากเลยนะคะ เป็นตัวเป็นแปดมิติ
นี่ป้ายยังห้อยอยู่เลย
นี่ เนี่ยคือต่างประเทศเขาจะทำเสื้อพวกนี้ออกมาขายอยู่แล้วเนาะช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะนี่เห็นไหมป้ายเขาเลยเนี่ยคริสต์มาสสเวตเตอร์นะคะ ใหม่แบบนี้ใหม่แบบนี้หาได้ที่ไหน หาได้ในกระสอบ เสื้อไหมพรมคริสต์มาสป้ายแดงของเรานี่เองนะดู โอ้ย ตายแล้วตายแล้ว ใหม่อะไรเบอร์นี้ เป็นยาวก็น่ารัก
มันบริสุทธิ์
โอ้ยคุกกี้รัน โอ้ยงานน่ารักมากนะ โอ้ดูสีดิ จะให้ดูใกล้ๆความใหม่ของเขานะคะ
อุ้ยตัวนี้น่ารัก
ความใหม่เนาะ
ใหม่จริงใหม่
ใหม่กริบกริบของเขาเลยนะจ๊ะ โอ้โห โอ้ยตายตัวนี้ก็แบบถักทอทั้งตัวนี่
แบบธีมบริษัทได้
ถักทอทั้งตัวเลย
พี่เอเอาโอลาวี
สวยอ่ะดูดิ โอ้ยเจ็บหลัง
ก็
โหย
อุ้ยตัวนี้สวย
สวยทุกตัวสรุปหยิบตัวไหนมาก็สวยนะ
สีไฟเก๋ๆหน่อย
นี่งานทอ วางจากนั้นก่อนอ่ะ
ตัวนี้สวย ชอบตัวนี้
งานถักงานทอทั้งตัว ทอแบบละเอียดยิบแบบนี้เลย
อุ้ยใส่ฮาโลวีนได้เลย
มัน ฤดูเดียวกันเนี่ยแหละช่วงแบบ
อุ้ยทำไมตัวนี้สวยจังเลยอ่ะมุก
ช่วงหนาวช่วงคริสต์มาสช่วงเอ้ย
นี่ตัวนี้น่ารัก เอ้ยนี่น่ารักนะ
มันน่ารักเนาะ
เนี่ย
ขโมยใส่
เห็นนะพรีเซนเตอร์เรา
เราหุ่นแซ่บ
แซ่บมากนะคะพริก8 เม็ด น้อยไป งานดีคุณพี่จ๋าป้ายนี้งานสวยมาก
ชอบจังตัวเนี้ย
มะเขือ
เห็นแล้วอยากให้หนาวไวๆ เข้าสู่เดือนหนาวแล้วคุณพี่ขายก่อนรวยก่อนเราจะได้มีลูกค้าก่อนนะคะ
เขือ ดูดิ
เนี่ยเคมันน่ารัก
เดี๋ยวให้ดูเราจะให้ดูนะคะมันไม่ใช่งานไซส์เด็กนะคะพี่มันจะเป็นงานไซส์ S แบบเราแบบผู้หญิงแบบเราเนาะพี่ต้าเนาะ เห็นปะ น่ารัก ปากซีดๆไม่ใช่อะไรนะ
บ้าเขาทาลิปสีนี้
เออ
เขากำลังฮิตช่วงนี้ฮิตสีนูด
ใช่นู้นไปหน่อย
สีซีดๆดูเหมือนไม่สบาย
ไม่ใช่ไม่สบายนะ เป็นผู้หญิงที่สวยและรวยมากคนหนึ่ง
แล้วจะบอกแล้ว
ใช่ช่วงนี้แบบเลิศมาก
อันนี้น่ารัก
เป็นไง
ชอบจัง
ชอบก็ซื้อ
เออ
4,500 พอ
ใช่ค่ะไม่กันเอง 5,500
เฮ้ยแต่ทรงเนี้ยแต่งตัวสวยนะ
ขายลูกค้าแค่ 4,500 ให้พี่ตาลูกค้าพิเศษก็ 4,500 นะคะเอ้ย
สวย
5,500 เอ้ยงง
สวย
5เสื้อบอลไม่มีจ้าวิอันนี้เป็นงานถักทออีกแล้วนะเนี่ย
นี่กระสอบนี่สวย
ใช่ใช่งานดี
ใครรับไปเนี่ยใส่ได้
ป้ายเนี้ยสวยเห็นนะป้ายแดงที่พี่ตาชอบอ่ะ
ใช่
ไปเดียวกันเหรอ
ป้ายเดียวกัน
ใช่ไหม
ใช่บริษัทเดียวกันบริษัทนี้งานสวยแทบทุกอย่างเลยนะคะ
ติดน้องหนูมาตัวนึง
ไอ้ ติดของเด็ก
คาเตอร์
คาเซอร์มึงต้องเอาสำเนียงให้ลูกค้าฟังด้วย
เอาลิ้นออกมา ต้องเอาลิ้นออกมา
ลิ้นน่ะลิ้นน่ะใช้บ่อยๆหน่อย
คาเดอ
เออ
ใช้ลิ้นหน่อยช่วงนี้
คาเดอ
รีวิวส่งฟรีนะคุณพี่กระสอบเสื้อไหมพรมคริสต์มาสจ้า
นี่มาอีกแล้ว
4,500 บาทงานเบอร์หนึ่ง
ดูดิ
งานไม่ต้องเก็บผล
ขาวมาก
ไม่ต้องเก็บขนค่ะพี่เขาก็แว็กมาแล้ว
สวยเนี่ย
อันนี้
ไม่มีขนให้เก็บเลยอ่ะ
ใช
ขน่เรียบเตียนหมดเลยนะ
อุ้ยขนอะไรวะเรียบเตียน
ไม่ซื้อ
อ๋อเสื้อ
พี่สมภพนั่งขำอะไรวะ
18 บวกตลอดเลยโกดังนี้
ไม่ลูกค้าบางคนถามไงว่ามันเป็นขนแบบต้องเก็บขนไหมอะไรเงี้ย
20 บวกนะคะพี่โกดังแคร์นี่คือแบบว่า
โอ้
ใส่ฮาโลวีนได้อ่ะ
20บวก ใช่ค่ะ
น่ารักเนาะ
เห็นปะสาวสาวไซส์ S
สวยสวยสวยมาก
ขาย100 150คือลดมากแม่
เลิศ
โอ้โห ปัดขึ้นปัดลงปัดขึ้นปัดลงได้เลยนะคะ
งานน่ารักมากเลย
ว่างๆก็นั่งถอยได้
ถอยหมอน
โอ้ยเห็นไหม
ถอยอะไรอ่ะ
นี่นะคะ ถอยขึ้นถอยลง
เออถอยขึ้นถอยลงฮะ อยู่ว่างๆเขินไม่มีอะไรทำนะใส่เสื้อปักเลื่อมก็ไถไปไถมา
ปักแบบว่า
<laughs> ดูท่าไถพี่ตาดิ <laughs>
มันมี หนูน้องหนูหลุดมาบ้างตัวสองตัว
หมีไม่เหรอไอ้อ้วน
ไม่
น่ารักนะ
ไซส์
อ๋อไซส์เด็กส่งตัวไม่เป็นไรปกติ เวลาเขาซื้อใส่เองอาจจะซื้อใส่ให้ลูกให้หลานด้วยนะคะ บอกเลยนะสเวตเตอร์ไม่ใช่ไหมพรมเด็กเนี่ยแพงมาก พี่จ๋า
แล้วงาน
โอ้โห
แพงมากพี่จ๋า
ตัวนี้น่ารักของทอง
โอ๊ย
ซื้อฝากผู้ใหญ่นะ
แถม
คาร์ดิแกนเป็นเรื่องปกติ
อันนี้แจก
แต่อุ้ยน่ารักแคปหน้าจอเลยจ้าสเวตเตอร์คอกลมยกกระสอบ 2,900 บาทโปรโมชั่นเพิ่งรีวิวไปเมื่อกี้นะคะ ส่วนไหมพรมคริสตัลเอ้ย
คิดสั้นนะ
อะไรวะเนี่ย คริสต์มาส 4,500 บาท เมื่อกี้รีวิวสเวตเตอร์ฮูด
ไปแล้ว
โอเคคุณพี่ใครจะซื้อรีบสั่งได้เลยนะคะ